สนับสนุนโดย เอส เอ็ม อี ดี Bank ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ธนาคารเพื่อ เอส เอ็ม อี ไทย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
เอส เอ็ม อี มีดีให้ดูครับวีรยุทธ์เชื้อไทย
และซาร่าพงษ์นะค่ะอ่ะ
มาพร้อมกับ คุณซาร่า
ค่ะ
นี่โอ้โหวันนี้คุณซาร่าก็สายสุขภาพสายสุขภาพเหมือนเดิมนะครับ เอส เอ็ม อี Bank เอส เอ็ม อี ดี Bank นะครับ เอส เอ็ม อี ธนาคารเพื่อ เอส เอ็ม อี ไทยก็มาร่วมกันนำเอาของดีนำเอาสิ่งดีๆมาฝากกันมาเล่าให้ฟังกันครับวันนี้มีอะไรคุณซาร่า
วันนี้นะคะมีเอ่อเกี่ยวกับความงามค่ะ เป็นข้าวสินเหล็ก
อืมจะสู้ความแซ่บผมได้เหรอ
เอามันต้องสวยแล้วก็แซ่บสิคะ
ฝั่งผมเนี่ยแซ่บสุดนะวันนี้
ใช่ไหมฝั่งนู้นใช่ไหมหัวเห็นแล้ว
เออใช่ฝั่งผมนี่แซ่บสุดวันนี้ก็ทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครับเอางานวิจัยมาถ่ายทอดให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อีกแล้วครับแล้วก็เป็นการเอามาให้ไปทำเชิงพาณิชย์เลยโอ้โหจากจากในครัว
ค่ะอาจารย์
ทำในครัวตอนนี้ทำเป็นเชิงพาณิชย์เลย
ค่ะ อืม
ออกมาเป็น Product ออกไปขายได้เลยอ่ะ
ว่าแล้ว
อ่า
อยากรู้จักแล้วสิ
ป่ะแนะนำตัวกันเลยดีกว่านะครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับพี่ลมครับ
อ่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อลมนะคะ ณัฐนิชาทองบางพระค่ะ คือเป็นเจ้าของกิจการค่ะ
เจ้าของกิจการ
เป็นอ่าน้ำส้มตำสำเร็จรูปค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดว่ากันไปฝั่ง
จะมี อ่าค่ะ
อ่าค่ะ
นู้นหน่อย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ภัทรพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะอ่าแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ชื่อภัทรพงศ์ครับ ชื่อเล่นชื่อเบนครับ ก็เป็นเจ้าของเครื่องดื่มวีไลแล้วก็กระเจี๊ยบฟิตไดกรีนกู๊ดครับผม
อ้าวโหนี่เรื่องสุขภาพลูกสุขภาพสายสุขภาพซาร่ามาทางนี้
อืม ค่ะ สายสุขภาพอันนั้นก็ healthy
มาทางนี้ก่อนไหม
ไปก่อนค่ะอาจารย์ค่ะ
เอ้ยมาทางนี้ก่อนไหม
อ้าวโห
นี่พาซาร่าลงมือเลย
อันนี้ก็ healthy จริงๆแล้วแบบนี้มันก็เหมือนสลัดนะคะ
healthy ยังไงอะซาร่าว่า
อ่าจริงๆอาจารย์ดูเนี่ยผักทั้งนั้นเลย มันก็คือเป็นสลัดแต่เป็นของคนไทยนั่นเอง
อ่า
แล้วมันกลายเป็นส้มตำไง
อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดต่างประเทศเนี่ยเหมือนน้ำซอสเขาก็จะเป็นพวกซีซ่าสลัดเป็นน้ำเป็นครีม
อ่า
แต่พอคนไทยปุ๊บเผ็ด
อ่า
แซ่บ
แต่ไอเผ็ดแซ่บเนี่ยมันกินไม่เหมือนกันนะ
<laughs> อ่ะ อันนี้ยังไงเนี่ยพี่เล่าให้ฟังไปทำไปเล่าด้วย
มันกินไม่เหมือนกัน ไหนเล่าให้ฟังซิว่าทำไมถึงคิดทำน้ำส้มตำ
ค่ะ
อืม
ครับ
อ่าเพราะว่าอ่าเคยทานส้มตำแล้วครกแรกอร่อย
ค่ะ ค่ะ
ครกสองต่อเนื่องไม่อร่อย
เออไม่อร่อยเพราะเราอิ่มแล้ว
หรือว่ารสชาติ
เอ๊ะมันอิ่มแล้วหรือเปล่
หรือเปล่า
<laughs> หรือว่ารสชาติไม่คงที่กันไหมคะ
า เออ
ทีนี้ถ้าเราใช้
เออ
บางทีบีบมะนาวสองซี่
น้ำ อ่
เออ
ครึ่งซี่ไม่
าใช
อารมณ์ไม่ดี
เท่ากัน
่ใช่
อย่างนี้
เออ
เออ
นะ
ถ้ามีน้ำส้มตำสำเร็จรูปอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ค่ะ
ค่ะ
คือทุกครั้งที่เราทำอะค่ะ มันก็จะออกมารสชาติเดียวกันในขวดอะค่ะ
อืม
ครบรสแล้ว ความเปรี้ยวความหวานความเค็มแต่ไม่มีความเผ็ด
อ๋อคือคือ
เพราะว่า
อืม
รสชาติมาเป็นมาตรฐานแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
ถูกพัฒนามาแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับเรียกว่าเป็นสูตรมาเลยไม่ต้องไม่ต้องไปไปบีบ
คนเราทานเผ็ดไม่เท่ากัน
ไม่ต้องไปเติมมะนาวแล้ว
มะนาวอะไรพวกนี้เหรอต้องเติมไหม
แต่ว่าต้องเติมพริกไหม
เติมพริกค่ะ เพราะว่า
เติมพริก
อ่า
ทานเผ็ดไม่เท่ากันค่ะ
เมะนาวเติมไหม
อ่าโอเค
มะนาวก็ถ้าเราชอบอะค่ะ ความเปรี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบเปรี้ยว
ก็เพิ่มอีกนิดหน่อยได้ค่ะ
คือถ้าเพิ่มมะนาวมันก็จะทำให้มีกลิ่นหอมมะนาวสดด้วย
อ๋อ
ใช่
อ่
ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ามันเป็นเคล็ดลับของการที่ทานส้มตำแบบที่สะดวก
อ๋อ เออ
เขาบอกคุณซาร่าอยู่คอนโดเหรอ
ใช่อยู่คอนโดแล้วเราทำได้ปะ
ทำเป็นป่ะ เออไปโขกโป๊กโป๊กโป๊กอยู่บน
ทำได้ไหมคะพี่
อ่าได้ค่ะ
คอนโดได้ไง
ลองเลยค่ะเดี๋ยวจะ
ตำอย่างนี้เหรออย่างนี้
โอ้โ
ให้
เหรอ
ห
คุณซาร่าลองทำนะคะใช่ค่ะ
นะโอ้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม หน้าตาเป็นอย่างนี้อันนี้พี่ใส่อะไรลงไปบ้างคะ
เออ
อ่าในนี้ก็จะเป็นอ่าเมนูยำขนมจีนปลาทูนะคะ ก็คือมีอ่าครบทุกอย่างแล้วในนี้ค่ะ
ค่ะ
แค่ใช้น้ำตำมะเตงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
น้ำ
นี่
คลุกเคล้าให้เข้าค่ะ
ตำมะเตงอะไรคือตำมะเตงคะ
ใช่
ตำมาเต็งก็คือ
เอ่อ
นี่ไงมีมีคนสงสัย
กินกินส้มตำกันไหมตัวเองเตงกินส้มตำป่ะ
<laughs> เออ
เป็นคนกินแต่ส้มตำไทยค่ะ
ไป อ่าตำ
<laughs> ทำ
ตำไปเองอย่าง
ไทย
เออ
เงี้ยเหรอ
อ่า
อ่
เออ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
าโอเคโอเค โอ้โหไม่เก็ตเลยเนี่ย
ไม่ get ไม่ get อ่ะคุณซาร่าลุยเลย
ไปแล้วนะ
ไหนบอกว่าอยู่คอนโดต้องไปตำโป๊ก
ค่ะอันนี้ใช้
อ่า
เป๊กโป๊กเป๊กท่านผู้ชม
เออไม่ต้องไม่ต้อง
อ่าค่ะทั้งครู่ค่ะขอโทษค่ะ
ท่านผู้ชมอยู่คอนโดไม่ต้อง
ใส่น้ำแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเขย่านิดนึง
ไม่ต้อง ไม่ต้องตำแล้ว
ค่ะ
เปิดขวดแล้วอ่ะพี่เทเลยเทเลยเปิดขวดแล้วเราใช้ได้นานเท่าไหร่คะต้องแช่เย็นไหม
เปิดขวดแล้วเท
อ่าแนะนำว่าถ้าหลังจากที่เราอ่า
โอ้โหเทเยอะนะเนี่ยพี่
เปิดขวดแล้วอะค่ะ ต้องแช่เย็นนะคะ เพราะว่าไม่มีสารกันบูดค่ะ
อืมไม่มีสารกันบูดด้วยคือ
อ๋อเขาไม่
ค่ะ
พัฒนาสูตรมา
อืม
ใช่ค่ะก็คือเป็นแบบอ่า sterilize ค่ะ
ไม่มีสารกันบูดเลยอือ
เอาแล้ว
น่ากินอะ
ค่ะ
กลิ่นมาก่อนเลยท่านผู้ชม
บีบมะนาวนิดนึงนะคะ
หอมเนอะอาจารย์หอมไหม
กลิ่นมาก่อนเลย
หอมอ่ะ
บีบมะนาวบีบมะนาว
บีบมะนาวนิดนึง
อืม
นิดนึง
นะคะ
อ่ะอ่ะบีบเลยค่ะ
นิดนึง บีบมะนาวนิดนึงพี่ลมพี่ลมโชว์ฝีมือหน่อย
อือหื อ
ค่ะ
แม่ค้าส้มตำที่แซ่บว่าแซ่บๆเจอพี่ลมนี่แบบ
หมุนหนึ่งรอบค่ะ
เอาหมุนหนึ่งรอบค่ะฟ้าบนี่
เห็นไหมคะเราบอกแล้วว่าส้มตำแซ่บคนทำก็แซ่บกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ ยอมไม่ได้ค่ะ ในผลิตภัณฑ์ของตัวเองค่ะ ค่ะ แต่เราใส่ในนี้ได้ค่ะ
อ่ะอันนี้คนแล้วนะคะแค่นี้เลยเหรอพี่
ใช่ค่ะถ้า
เสร็จแล้วเหรอ
ชีวิตมันง่ายเออมันง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ถ้าชอบ น้ำเยอะค่ะ ก็คือเราก็เติมลงไปได้อีกนะคะ
แล้วเราจะใส่ปริมาณเท่าไหร่คะน้ำเมื่อกี้พี่เทเทเราก็เลยไม่รู้ว่าเท่าไหร่
อ่าประมาณหนึ่งทัพพีอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวอ่าเติมลงไปอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เพื่อความชุ่มฉ่ำค่ะ
อ่ะขอยิง เพื่อความชุ่มฉ่ำนะคะ
อ่า
ค่ะ
กินแบบฉ่ำๆท่านผู้ชมกินแบบฉ่ำๆ
ใช่ค่ะ
อันนี้มีปลาร้าไหมคะคุณพี่ขา
อ่าฝาอ่าฉลากสีแดงอะค่ะ
ฉลาก
ก็คือจะเป็นสูตรปลาร้าค่ะ
ค่ะ
สูตรปลาร้าฉลากเขียว
ฉลากเขียวสูตรไทยค่ะแล้วก็ถ้า
อ๋อมีสองรสชาติ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ในสูตรนะคะก็คือมีความเปรี้ยวความหวานความเค็มอยู่แล้วค่ะ
อืม
ไม่มีความเผ็ด
อืม
และก็ไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูด
โอ
อ๋
ถ้าใครทำไม่
้
อ
เป็นก็มีสแกนตัว คิว อาร์ code อย่างเงี้ยค่ะ มีคลิป
อ่ะเฮ้ย
อ่าโอเคนะครับ
ค่ะ
ไป
อ่าโอเคค่ะโอ้โหเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ชิมเลยเดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นแล้ว
อ่าเดี๋ยวจะไปฝั่งนู้นแล้วอุ้ยเรามีหลายบ้านค่ะ
อ่าชิมมีหลายบ้านวันนี้มีสองบ้าน
อ่ะ อ่ะแล้วไม่เอาช้อนมา
เออเราไม่เอาช้อนมันนี่ไงช้อน
โอ้ยช้อนใหญ่มากเลยค่ะอาจารย์คะ สงสารหนูไหมคะ
อันนี้ไงช้อน
โอ้โหอาจารย์เอ้ยจริงเลย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะโอ้โห
จริงๆนะคะ
เอาจริงเหรอ
ใช้ได้ค่ะ
จริงค่ะจริงค่ะ
เอาจริงเหรอ
เพราะว่าเรามีอีกสูตรหนึ่งค่ะ
เอาเล็กลงโอ้โหไม่เล็กเลย
อืมอร่อย ปกติอ่ะเป็นคนไม่กินปลาร้าไงอาจารย์
เนี่ย อันนั้นเขาเรียกส้อมอันนี้เขาเรียกช้อน
อืมอันนี้เรียกช้อนอาจารย์ต้องใช้ช้อนเราอ่ะช้อนใส่ส้ม
พี่ลม
จริงแล้ว มีอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูขอโทษไม่ได้หยิบขึ้นมา
พี่ลมเตรียมอะไรมาให้นะ
เราลืมค่ะ เอ๊ะววเขาช่วยพัฒนาสูตรยังไงคะเนี่ย
อ่าก็คือจะใช้ในเรื่องของการ
อร่อย
ผลิตให้ตามสูตรและ sterilize ค่ะ
อืมแล้วก็ขยายสเกลการผลิตให้
อืม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ยืดอายุการเก็บให้
ใช่ค่ะ ก็คือได้หนึ่งปีค่ะ
อ๋อ
นับจากวันผลิตค่ะ
อ่า
อืมโดยไม่มีสารกันบูดเลย
โอเค
ถูกต้องค่ะ
เยี่ยม
อร่อยมากเลยค่ะ
สุดยอด เรียกว่าเป็นส้มตำเทคโนโลยีนวัตกรรม
ส้มตำไฮโซเทคโนโลยีอยู่ที่ไหนก็ทำได้แล้วนี่อะไรคะ
อ่าส้มตำไฮโซ ปะ
ใช่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะทำสูตรไทยกันนะคะ ก็คือจะเป็นตำข้าวโพดทะเลกันนะคะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ตำไปเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นก่อน
จ้ะ
ได้ค่ะ
นะให้พี่ตำเลยนะพี่ตำเลยนะเอาให้แซ่บเลยนะ
ตามไปฝั่งนู้นหน่อยนะ ขออนุญาตตามไปฝั่งนู้นหน่อยอ่ะปล่อยพี่ลมตำส้มตำไปก่อนครับเดี๋ยวเราจะโอ้โหนี่โทษโทษทำไมสูงจัง
เออกำลังบอกว่าพี่สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
แล้วแล้วแล้วดูในจอเนี่ยโอ้ตายแล้วตายแล้วพี่เบนซ์สวัสดีครับอ่ะ
พี่เขาได้สองเมตรอะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีอีกรอบค่ะพี่
นี่อะไรครับพี่เบนซ์อะไรครับเนี่ยอะไร
วันนี้มาสอง product สองผลิตภัณฑ์ครับ
ครับ
อันแรกเลยก็เป็นเครื่องดื่มข้าวกล้องสินเหล็กตาวีไลท์นะครับ
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นสิน
ทำมาจาก
อืม
เหล็กครับ
เป็นข้าวไทยสายพันธุ์พิเศษครับที่มีธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระหรือที่เรียกว่าแกมมาออริซานอลเนี่ยสูงกว่าข้าว
โอ้ย
อืม
ทั่วไปถึงแปดเท่าครับ
ถ้าอย่างนั้นมีเหล็กก็แสดงว่ามีทำให้ไปบำรุงร่งบำรุงเลือดป่ะ
อืม
ใช่
ใช่ใช่สำหรับผู้หญิงวัยแบบห้าสิบอัพอะไรอย่างนี้ดีเลย
ครับ ใช่ทั้งทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ผู้หญิงวัยทำงานก็ได้ครับในวันนั้นของเดือนหรือวันทั่วๆไปที่วันเพลียของเราครับก็สามารถทานและช่วยให้เราสดชื่น
อืม อื ม
อ่า
เพราะว่าเรามีคอนเซปต์คือดื่มแล้ว bright ดื่มวีไลท์นะ
อ่า
ดื่มแล้วไบรท์ดื่มวีไลท์ค่ะ
ใช่ครับ
ครับวีไลท์ก็เป็นการนำเอางานวิจัย
ค่ะ
ใช่ครับ
จากไหนครับ
งานวิจัยชิ้นนี้นะครับเป็นของคณะแพทยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็เอามาพัฒนาต่อยอดโดยวว
อืม อืม
อืม
ที่ตอนที่เราวิจัยที่คณะแพทย์เนี่ยอาจจะได้ครั้งละสองร้อยขวดเล็กๆทำ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทดสอบในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีภาวะโลหิตจาง
ค่ะ
ตอน
ประมาณ
ค่ะ
นั้นก็เป็นงานวิจัยเป็น
เป็นงานวิจัยในห้องแลบ
อืม
ผลการค้นหาว่ามันมันมีคุณค่าอะไรที่จะส่งมอบให้กับผู้บริโภค
อืม อืม
ถูกต้องครับก็ทีนี้มันก็พอเราจะเอามาขายเชิงพาณิชย์อย่างที่อาจารย์บอกว่า
นะฮะ ครับ
ค่ะ
เฮ้ยจะทำยังไงเราก็ต้องหาผู้ช่วยของเราก็คือววนะครับมาช่วยทำให้
อืม
scale up จากสองร้อยขวดมาเป็นครั้งละสองพัน
อื ม
ขวดต่อหนึ่งรอบ
อ๋
อ
อันนี้ครับแล้วก็ทำให้
อ
ืม
มีมาตรฐานทั้งการผลิต
อันนี้คือเรามีงานวิจัยแล้วเดินเข้าไปหาววเพื่อจะขยายสเกลขึ้น
แกะเลยนะ
ถูกต้องครับ
อ๋อไปใช้แลบของววไปใช้โรงงานผลิต
อ๋อมันเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับผม
ต้นแบบของววที่เขาเรียกอะไรนะฟิตเฟิร์สเลย
ฟิปฟิปครับโรงงานฟิปครับ
ฟิต อ่าฟิตที่ววเขามีบริการนะครับท่านผู้ชมใครที่มีเรื่องของเอ่อ
อ๋อ
product ที่คิดว่ามันเจ๋งแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าจะขยายสเกลจะสร้างให้มันเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยสามารถเดินเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
walk in เข้าไปที่วว
วอวอได้เลย
นะครับแล้วก็ไปคุยกับนักวิจัยที่นั่นก็จะสามารถพัฒนาขึ้นมาได้เลย
ค่ะ
นะครับ
อ่ะ
นอกจากนี้แล้ว
อ่ะต้องมีอะไรอีกคะ
มีอะไรอีกครับ
ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งก็คือกระเจี๊ยบเขียว freeze dry ครับ
กระเจี๊ยบ เขียวฟีดอ่า
กระเจี๊ยบค่ะกระเจี๊ยบ
ใช่ปกติปกติถ้าเราเคยซื้อทานก็
นี่
อืม
จะเป็นกระเจี๊ยบอบกรอบใช่ไหมครับอาจจะโดนความร้อนแต่สูตรของเรานะครับเราไม่ผ่านความร้อนแล้วก็ใช้กระบวนการ
ค่ะ อืม ค่ะ
freeze dry คือใช้ความเย็นแล้วก็ดึงความความดึงน้ำออกเพื่อให้เก็บได้นานแล้วก็คงความเขาเรียกว่าคุณสมบัติถูกต้องครับ
อ่า มีวิตามินมีวิตามินครบอ่ะชิม
วิตามินของกระเจี๊ยบยังอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อีเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
จะเหลือแล้วเดี๋ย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 วฟังความกรอบนะคะ
อืม
อื้อหือมัน
อื ม
กรอบแต่ไม่แข็งใช่ไหมครับอ่า
กรอบ <laughs> อืม ถูกกรอบแต่ไม่แข็งเห็นไหม
อืม
กรอบแต่ไม่แข็งอร่อย
นุ่ม
นุ่ม
อืม
ก็อันนี้ก็
แล้วรู้สึกเหมือนแบบกินผักที่มันแบบ มันไม่รู้สึกเสียสุขภาพอะเหมือนกินของทอดของกรอบอะ
อืม เด็กๆน่าจะชอบ
อืม
ไม่ผ่านน้ำมันด้วยครับไม่มีความเหม็นหืนครับ
ไม่มีน้ำมัน
อืม
อืม
เพราะว่าตอนนี้ตัวของกระเจี๊ยบเนี่ยช่วยดีท็อกลำไส้เพราะว่า
อืม
อืม
เทรนเรื่องอาหารปิ้งย่างชาบงชาบูอะไรพวกเนี้ยตัวเนี้ยหลังจากทานมื้อนั้นเสร็จนะมื้อหนักๆของเราทานตัวนี้ก่อนนอนเช้าขึ้น
อืม อ
อืม
มาจะแบบรู้สึกืขับถ่ายได้ดีขึ้นด้วย
ม
อ๋อ
แล้วตัวนี้รสชาติเป็นไง
ประโยชน์เยอะนะเนี่ย
กินอันนี้ต้องกินต้องชิมแล้วแหละ
ชิมอ่าต่อต้องมีอะไรเดี๋ยวเปิดให้ครับ
อ่ะ ค่ะต้องชิมอะค่ะ
นั่นแหละ
ต้องให้พี่เบนซ์เปิดให้นะครับ
ค่ะเพราะว่าเปิดเองไม่ได้เป็นผู้หญิงอ่อนแอ
อืมเป็นผู้หญิงอ่อนแอ
ก
ดูท่าทางแบบ
็
ผู้หญิงอ่อนแอ
อ่ะ อ่อนอ่าเห็นไหม
ชิมเลยและรีบบอกเลยว่ารสชาติเป็นยังไงเพราะเดี๋ยวจะปล่อยโปรให้ท่านผู้ชมแล้ว
อืม
สำหรับสุภาพสตรีนะครับเหมาะมากเลย
อืม มันเป็นความเปรี้ยวนิดๆของอะไรคะ
เป็นความเปรี้ยวของมะนาวครับใส่น้ำผึ้งผสมกรดมะนาวนิดหนึ่งเพื่อ
อ่าเป็นน้ำผึ้งมะนาวเลยแล้วก็เป็นส่วน
ใช่
อืม
ผสมของตัวน้ำข้าว
ใช่แล้วก็มีพีชด้วยครับ
อืม
เป็น
ปริมาณการ
ถึงว่า
เป็นผงพีชฟีดได้
วันการกินต่อครั้งที่จะได้ประโยชน์สูงสุดนี่
อืม
จาก
ทานวันละยังไงฮะ
แค่วันละขวดพอครับจากงานวิจัยของเราเนี่ยทานต่อเนื่องสิบสี่วันก็นำนำกลุ่มอาสาสมัครเนี่ยไปวัดค่าเลือดเจาะเลือด
อร่อย
อืม
ดูครับสิบสี่วันเนี่ยค่าเม็ดเลือดแดงหรือฮีโมโกลบินเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญพอทานต่อเนื่อง
อืม อืม
หนึ่งเดือนแค่หนึ่งเดือนเท่านั้น
อืม
โอ้
ครับผลค่าเลือดจะกลับมาเป็นปกติเลยครับ
แปลว่าวันนี้ถ้าเอาไปทานเนี่ยนะครับ
อร่อยค่ะ
สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องโลหิตจาง
โลหิตจางภาวะซีดถูกต้องครับ
จะดีสุด ผู้สูงอายุนะฮะแม่ที่กำลังตั้งครรภ์
อร่อย อ่าใช่ค่ะ
นะอันนี้จะดีสุดนะครับอ่ะปล่อยโปรเลย
อันนี้อร่อยมากเลยค่ะ
ปล่อยโปร
เราปล่อยโปรเลย
ค่ะ
ปล่อยโปร
วัน
ปล่อยโปร
เลยนะครับ
นี้โปรของดีไลท์เป็นยังไงวีไลท์เป็นยังไง
เท่าไหร่คะกี่ขวดยังไง
สำหรับรายการผู้ชมที่ดูรายการ เอส เอ็ม อี มีดีให้ดูทางททบห้านะครับแล้วก็ติดตามงานวิจัยของววมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทาง วี ไลท์ Biomed เนี่ยครับเราปล่อยโปรให้เลยครับซื้อ
ค่ะ
คืนสไลด์เลย
สิบอ่าตาม
อ่า
สิบแถมสี่
ที่เห็น
ครับ
สิบแถมสี่นะครับสิบแถมสี่
จากราคาปกติ
ปกติหกร้อยกว่าบาทเหลือ
หกร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยยี่สิบครับ
จะส่งฟรีไหมคะ
ฟรีด้วยครับที่สำคัญส่งฟรี
โอ้โหขวดก็หนักค่าส่งแพงมาก
มี มี คิว อาร์ Code สแกนด้วยนะวันนี้
เออ
ใช่ครับสามารถไลน์
นะครับยกไลน์มากด คิว อาร์ Code สแกน
อร่อยค่ะเหมือนน้ำผึ้งมะนาวเดี๋ยวบางคนจะแบบว่าเอ๊ะเป็นข้าวอร่อยไหมไม่หนืดนะคะน้ำมันจะใสๆแล้วกินง่ายค่ะ
โอเคอันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษจากรายการนะครับฝากให้ฝั่งส้มตำผมขออนุญาตกลับไปทางฝั่งนู้นหน่อยดิว่าหน้าตาของส้มตำเป็นยังไงบ้าง
อืม ค่ะ ส้มตำไปแล้วนะ <laughs> อ่ะส้มตำส้มตำ โอ้โห
อ่า
เรียบร้อยค่ะอันนี้
ดูเอ๊ะ
อุ้ย
ตำทะเลสูตรไทย
อุ้ยตาย
ส้มตำอะไรอะมีแต่กุ้งกับ
ค่ะ
อันนี้มามาน่าทานกว่าเดิมอีกอะดูดิ
ปู อือหืออันนี้มาแบบว่าเป็นแบบชิ้นๆโปรตีนสูงมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะทั้ง
ดูดิ น่ะ คือท่านผู้ชมครับอาจารย์เนี้ยท่านผู้ชมไปหาทานที่ไหนก็ไม่ได้นะครับไม่มีขายเพราะก็ใส่จุกๆทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกทั้งอะไรต่ออะไรจุกๆจริงๆครับแต่ว่าทำทานเองที่บ้านได้
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ง่าย
คนที่แบบว่าอยู่คอนโดหรือว่าเออไม่ต้องตำแล้วไม่มีกลิ่นด้วยทำง่ายหยิบออกมาจากตู้เย็นใส่หนึ่งสองนาทีปุ๊บ
ๆไม่ต้องตำโป๊กๆอืม ใช่ ปั๊บ
กินได้เลย
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขอให้แค่มีเครื่องส้มตำหรือเครื่องยำให้ครบจะไปทำน้ำยำจะไปทำเมนูอร่อยๆเนี่ยสบายๆบอกเลย
ค่ะ อันนี้เขาทำยำยำอันเนี้ยเขาเรียกอะไรนะยำขนมจีน
ยำ
ยำขนมจีนค่ะ
ขนมจีนปลาท
เออใช้
ใช่ค่ะ
ู
ใช้น้ำส้มตำอะมาทำยำขนมจีนได้
อืมโอ้แต่อันนี้น่าทานมากเลย
เออ น่าทานอ่ะ
เดี๋ยวจบรายการเราปาร์ตี้กันเลยดีกว่าอ่ะฝั่งนี้ปล่อยโปรครับ
ปาร์ตี้ค่ะอ่ะ อ่ะปล่อยโปรค่ะ
ค่ะค่ะของตำมะเตง
มา
อ่ะชิมค่ะ
นะคะก็คือมีโปรให้ค่ะก็คือสามขวดแถมสองขวดค่ะ
สามแถมสอง
ใช่ค่ะคละสูตรได้ค่ะแล้วก็ให้ส่งฟรีทั่วไทยด้วยค่ะ
อ่า
อืมอร่อย
ชอบ original บอกเลย original ชอบแบบมีปลาร้าบอกมีปลาร้า
ค่ะ
นะครับ
ใครไม่ชอบปลาร้าก็ตำไทย
อ่าได้เลยนะครับสามแถมสอง
อ่าตำไทยได้เลย
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
อืม
มีโปรให้สามวันด้วยนะคะวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดค่ะแล้วก็เบอร์โทรค่ะศูนย์
อ่า
แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า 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 หกเบอร์นี้ใช้ทั้งไลน์และก็โทรค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะหาในไลน์ก็เอาเบอร์ไปใส่ค้นหาในไลน์เจอเหมือนกันนะครับโทรมาไม่ติดทำไงดีไอ้ไม่ใช่ไม่ติดติดแต่ไม่มีคนรับ
อือหือ รอค่ะ <laughs> เดี๋ยวโทรกลับนะคะใจเย็นๆตอนนี้กินอยู่นะคะ
เดี๋ยวโทรกลับนะครับใจเย็นๆ
เต็มปากเพราะว่ามันอร่อยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้มันอยู่ในห้องส่งรสชาติกลิ่นมันโอ้โห
อร่อย อร่อยจริงๆ
วันนี้สุดยอดมากๆตั้งใจว่าจะทำให้ไปถึงไหนครับเนี่ย
อืม
ปีนี้ยอดของยอดขายกะว่าไปถึงขนาดไหน
คือตั้งใจที่จะแบบให้ผลิตภัณฑ์คุณภาพออกมาเนี่ยให้สู่ตลาดก็คือทั่วไทย
อืม
ก่อนนะคะแล้วก็คือตอนนี้ก็มีการทำตลาดต่างประเทศอยู่ด้วยค่ะก็จะ
อ๋อ
ค่ะ
มีตลาด ซี แอล เอ็ม วี ที่แบบศึกษาหาข้อมูลอยู่ค่ะ
ครับฝั่งนู้นเดี๋ยวคุณซาร่าก็ไปสรุปกันนะครับว่าวีอาวีไลท์นะฮะวีไลท์ดีสำหรับทุกคนนะครับ
อืมโอเค ค่ะ ค่ะ ค่ะทุกวัย
รายการเอส บี มีดีให้ดูวันนี้
ค่ะ
เอส เอ็ม อี D-Bank ครับธนาคารเพื่อ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ไทย
ค่ะ
ร่วมนำเสนอสิ่งดีๆขอบคุณทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขอบคุณเบรกห้าสิบหกครับที่มาร่วมสนับสนุนรายการผมวีรยุทธ์เชื้อไทยและ
ววค่ะค่ะ ซาร่าพงษ์ปนะค่ะ
ช่องห้ากดเลขห้าทุกวันพฤหัสวันศุกร์ สิบโมงถึงสิบโมงสิบห้าเจอกันวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ
ถึงสิบโมงสิบห้านาที สวัสดีค่ะ